ก็ผิวลูกค่อนข้างสวยนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่มี รอยแตกที่ผิวนะครับ ก็พบ ได้ น้อยมากนะครับท่านผู้ชม หรือว่าไม่มีเลยนะครับแต่ละจัน ผิวที่แตกนะครับในช่วงเข้าสีนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตต้นอินทผลัมนะครับ เป็นสายพันธุ์ บาฮีเหลืองเพาะเลี้ยงเยื่อนะครับท่านผู้ชม ใน ปีที่ผ่านมานะครับต้นนี้ก็ได้ทดลอง เหลือจันไว้ทั้งหมดนะครับ ทุกจันสมบูรณ์ดีนะครับท่านผู้ชม มาถึงวันนี้นะครับ ก็ออกจันเป็น รอบที่สองแล้วนะครับท่านผู้ชมปีนี้ออกเยอะกว่าปีที่แล้วนะครับ ในชุดแรกนะครับ ที่ออกจันไปสามจันนะครับ ก็ผสมเกสรไป เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ และออกมาชุดที่สองนะครับ สำหรับจันอินทผลัมตัวนี้นะครับออกมาเพิ่มอีก เก้าจันนะครับท่านผู้ชมนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ที่ยังเป็นต้นเล็กอยู่นะครับในปีที่ผ่านมานะครับอายุแค่สองปีนะครับ ออกจันไปถึงเก้าจัน แล้วก็จันที่สิบก็ตัดออกนะครับแล้วก็เหลือ ไว้ทั้งหมดนะครับในจำนวนเก้าจันนะครับ ปีต่อมานะครับ อาจจะไม่ออกเลยนะครับหรือว่าออกได้น้อยนะครับ แสดงว่าต้นนี้นะครับก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีนะครับ จึงออกดอกแทงจันทร์ในปีที่สองนะครับ ออกมาเยอะทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ทุกจันนะครับ หรือว่าแทบทุกจันของต้นนี้ก็ สมบูรณ์ดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็บางจันนะครับ ก็ได้ออก จันลงมา หาโคนลำต้นด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ จาก โคนยอดลงมา โคนลำต้นนะครับก็มีหลายจันนะครับนะครับที่เห็นก็ มี สามสี่ จันนะครับ เราออกจาก จันที่เคยออกนะครับ แล้วก็ผสมเกสรไปแล้วนะครับ เหนือขึ้นไปหาโคนยอดนะครับ ก็มีอีกหลายจันนะครับ ในปีนี้นะครับการออกแทงจันทร์ก็ อาจจะแตกต่างจากต้นอื่น เป็นบางต้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับการออกจันทร์นะครับลงมาหาโคนลำต้นก็มีหลายจันทร์นะครับ จากที่เคยออกเป็นชุดแรกนะครับ แล้วก็ออกจันทร์ เหนือขึ้นไปไปหาโคนยอดก็มีหลายจันทร์นะครับ ถือว่าต้นนี้ก็ ออกดอกแทงจันทร์ที่ แปลกกว่าหลายๆต้นนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของต้นอินทผลัมนะครับอาจจะมีบางต้นนะครับ ออกจาก โคนยอดนะครับขึ้นไปด้านบนแล้วก็บางต้นก็ออกจาก โคนยอดที่เคยออกนะครับออกมาหาโคนลำต้นก็มีนะครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับก็ เหมือนกับต้นนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ครับเหมือนกับจันนี้นะครับ นะครับจันที่เคยออกไปชุดแรกนะครับที่ผสมเกสรไปแล้วนะครับ จันนี้นะครับ พอออกชุดที่สองนะครับก็ออก ต่ำลงมานะครับ ลงไปหาโคนลำต้นนะครับนะครับ ก็ท่านที่จอง การผสมเกสรนะครับสำหรับต้นนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ในชุดที่สองนะครับก็ มาผสมเกสรได้นะครับ ก็มีหลายจันนะครับในชุดที่สองนี้นะครับ นะครับก็มีจันที่ สมบูรณ์ นะครับ กว่าจันอื่นๆนะครับก็มีอยู่หลายจันนะครับ ที่ออกมา ทีหลังหรือว่าออกมาเป็นชุดที่สองนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็อีกไม่ กี่วันนะครับท่านผู้ชมผมว่าน่าจะไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับ กาบจันทร์ก็จะแตกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับ ต้นนี้นะครับถือว่า สมบูรณ์นะครับ ก็ออกจันทร์สองครั้งนะครับ สองปีซ้อนนะครับ แต่ยังเป็น ต้นเล็กอยู่นะครับในปีที่แล้วสี่เดือนนะครับท่านผู้ชม เกือบสี่เดือนแล้วนะครับ เดือนนี้ก็เป็น เดือน มิถุนายนนะครับช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับ ก็วันที่ สามสิบมิถุนายนแล้วนะครับ วันนี้ ก็เหลืออีก อ่าสี่วันนะครับ จะครบสี่เดือนนะครับท่านผู้ชม
ผมคาดว่านะครับน่าจะไม่เกิน ห้าเดือนนะครับ จะตัดแล้วก็เก็บเกี่ยวได้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าต้นนี้ ไม่ติดฝาดนะครับลูกยังเขียวๆอยู่นะครับท่านผู้ชม ครับก็อาจจะเป็น สาเหตุเนื่องมาจากนะครับ ให้ธาตุอาหารนะครับของพืชที่ต้องการนะครับ ครบถ้วนนะครับท่านผู้ชม ครับ ก็จะทำให้ลูกนั้น อาจจะมีผลต่อรสชาติ ของผลอินทผลัม นะครับไม่มากก็น้อยนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าผมก็ไม่ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่า จะมีผลต่อรสชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อาจจะมี บางสายพันธุ์นะครับ ก็รสชาติไม่ติดฝาดแม้แต่ลูกยังเขียวอยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นบาฮีเหลืองนะครับพอเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับท่านผู้ชม ปกติแล้วที่ผ่านมานะครับที่ผมเคยชิมนะครับของพันธุ์บาฮี เหลืองนะครับพอเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ ก็จะมีติดฝาดนะครับลูกเขียวนะครับแม้แต่ลูกที่ยังไม่แก่จัดนะครับก็ยังมีติดฝาดนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีต้นแรก นะครับในปีนี้ที่ออกจั่นไปก่อนหน้านี้นะครับก็อายุสองปีสองเดือนเท่ากันนะครับท่านผู้ชม ลูกเขียวมีติดฝาดอยู่ครับ ก็ต้นทางโน้นนะครับท่านผู้ชม ครับ ที่มีจั่นเดียวนะครับที่ออกช่วงปลายปีเดือนธันวาคมนะครับ รสชาติ ลูกสีเขียวยังมีติดฝาดอยู่นะครับแต่ว่าต้นนี้นะครับไม่ไม่ติดฝาดเลยนะครับท่านผู้ชม ก็แปลกแปลกดีนะครับ เพราะโดยปกติแล้วนะครับพันธุ์บาฮี พันธุ์เนื้อเยื่อนะครับบาฮีเหลืองส่วนใหญ่นะครับลูกยังเขียวอยู่จะมีติดฝาดนะครับท่านผู้ชม แต่สำหรับต้นนี้ไม่มีนะครับติดฝาด ก็ผิวลูกค่อนข้างสวยนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่มี รอยแตกที่ผิวนะครับ ครับพบ ได้ น้อยมากนะครับท่านผู้ชมหรือว่าไม่มีเลยนะครับแต่ละจั่น ผิวที่แตกนะครับในช่วงเข้าสี
เยอะนะครับปีนี้กว่าสิบสองจั่นนะครับที่เห็นเห็นนะครับ
ครับสิบสองจัน ถือว่าเป็นต้นแรกในสวนนะครับ ที่อายุ สามปีนะครับ แล้วก็ ออกเป็นปีแรกนะครับคืออายุตอนนั้นนะครับในปีที่ผ่านมาก็สองปีนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่สามที่ออกจันเยอะที่สุดนะครับในสวนนะครับ สองปีติดต่อกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงนี้นะครับ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ